ครับพี่น้องครับกลับมาพบกับรายการที่ผมน้าหลวงดำขับเคลื่อนอยู่นะครับในช่วงของน้าหลวงชวนหรอยก็เหมือนกับที่ผมได้บอกกับพี่น้องไปตั้งแต่ต้นรายการแล้วนะครับว่าวันนี้ผมจะนำพาพี่น้องมาพบกับของหรอยนะครับในสไตล์มุสลิมฮาลาล ในย่าน หน้ารามคำแหงนะครับโดยเฉพาะซอย53เป็นบ้านของพี่น้องชาวใต้พี่น้องชาวไทยที่หลั่งไหลกันมาที่รามคำแหงตลอดระยะเวลารวม20-30 ปีที่ผ่านมาตั้งแต่ก่อตั้งรามคำแหงนะครับนี่คือศูนย์รวมของคนทั่วประเทศที่มารามคำแหงจะต้องรู้จักซอย53และตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ ร้าน20นะครับร้าน อาหารฮาลาล20นะครับมาพบกับผู้ที่ให้กำเนิดร้าน20ในซอย53นะครับเป็นนุ่ม รูปหล่อนะครับ ประจำซอย53ครับผม
ครับครับ
พี่ชายผมกับบังฟิน พุทธทองกับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมครับพี่น้องครับนี่คือ ผู้บริหารร้าน20นะครับซึ่ง หลายๆท่านนะครับที่ในรายการ ทีวีในช่วงน้าหลวงชวนหรอยอยู่ตอนนี้อาจจะแปลกใจไว้ในซอย53มันน้าหลวงหนังในซอย53หรือหนังอยู่ในห้างเดอะมอลล์
ครับ
เพราะบรรยากาศนะครับบรรยากาศมัน เหมือนกับในห้างครับตอนนี้
ครับ
ท้าความนิดหนึ่งนะครับว่าบางฟีนนะครับซึ่งจริงๆเลยครับบางฟีนกับผมนี่ก็รู้จักมาคุณผมรักเคารพแกก็ให้โอกาสผมมาหลายเรื่องนะครับพี่น้องครับแต่ผมไม่เคยได้เสียกันเพราะว่าเราไม่เล่นการพนันเราไม่เล่นการพนันกัน
ครับ
เลยไม่ได้เสีย
ครับ
<laughs> นะครับก็ขออนุญาตพี่น้องครับกลางมังใต้มังนะครับเพราะว่าบางฟีนเป็นคนพื้นเพดั้งเดิมเป็นคนคลองแสนแสบตรงนี้นะครับหน้ารามคำแหง
ครับ ครับ
ชื่อจริงก็คุณ
อนันต์อนันต์ปู่ทองครับผม
อานันต์พุทธทองครับผม บางฟีน มีในความคิดอย่างไรถึงทำร้านหรูๆแต่มีราคาแค่20 บาท
จุดเกิดของร้าน20เมื่อ2ปีที่แล้วร้าน20เนี่ยผมเริ่มมาตั้งแต่2ปีที่แล้วแต่ก่อนนี้ทำข้าวมันไก่20บาท
ครับ อ๋อ อ๋อ
ข้าวมันไก่20บาทขาย20บาท
คือ
ที่ขาย20บาทคือเราต้องการให้พี่น้องที่มีตังค์ค่อนข้างน้อย
ครับครับ
ได้มีโอกาสได้ทาน
อ๋อครับ
แล้วก็ พี่น้องที่มาทำงานพวกมาทำงานกันเนี่ยได้กินของราคาถูกแต่ก่อนเนี่ยในซอยเนี่ยของ20อาหารราคา20จะยังไม่มี
ครับครับ ไม่ค่อยมี
พอผมขายได้สัก เดือน2เดือนก็มีพี่น้อง3จังหวัดก็มาเปิดร้านอาหาร20เหมือนกัน
ครับ อ่า อ๋อครับครับ
ก็มาเปิดเหมือนกันก็เลยเป็นซอยเนี่ยก็จะรู้กันว่าเดี๋ยวนี้มีอาหาร20บาทเป็นอาหารที่ราคาประหยัด
ครับ 20 บาท ราคาประหยัดร้อยราคาประหยัด
ครับผม
นะครับ
ประหยัดแต่ต้องอร่อยด้วยครับผม
อ่าครับครับครับ
นั่นแหละคือความเป็นมาของร้าน20อะครับ
ครับครับ อ่านี่คือจุดประเดิมก็คือหมายความว่าการทำร้าน20เนี่ยคือ เรื่องของหัวใจเป็นเรื่องหลักว่าต้องการให้พี่น้องเทคือมากันจากหลากหลายพื้นที่ของประเทศไทยมารามคำแหงเนี่ย
ครับ ครับ
ต้องคนต้องรู้จักซอย53ไม่ต้องเคยข้ามมาในซอย53ประเด็นหลักก็คือบางฟินนี่ต้องการที่จะให้พี่น้องได้กินของดีราคาถูก
ครับ ใช่ครับ
นะครับ
ส่วนใหญ่จะเป็นนักศึกษา
กลุ่ม
กับคนทำงาน
อ๋อ
นักศึกษาที่มาศึกษาบางทีเขา มีเงินน้อยแต่ทำยังไงจะได้กินก็เราก็เลย ทำให้เขาได้มีโอกาสได้ทาน
ครับ
เป็นข้าวมันราคา20บาทเมื่อสอง
อ๋อเริ่ม
เริ่มต้นจากข้าวมัน20บาท
ตอนนี้2 ปีที่แล้วเริ่มจากข้าวมันอย่างเดียวเลย
2ปีที่แล้ว เริ่มจากข้าวมัน20บาท
20บาท ครับผม
ครับผม
ค่าอยู่2 ปีเต็มๆครับผมพ้นประเดิมประกอบการก็ถือว่าเป็นที่รู้จัก
2 ปีฮะที่ผ่านมา ถือว่าเป็นคนรู้จักเยอะคนรู้จักในนามร้านข้าวมันไก่20บาทแล้วก็คือเป็นจุดตรงนั้นที่จุดกำเนิดจากร้าน 20บาทนะครับ
อ๋อ ครับ ครับครับคือเดิมเนี่ยขายข้าวมันไก่ราคา20 บาทก่อน
ครับ
แล้วครับแล้วถึงร้าน20เนี่ยทีณตอนนี้นะครับเกินมากี่เดือนแล้วครับ
อันที่
ตอนนี้
รีโนเวทใหม่ใช่ไหมปรับปรุงใหม่เนี่ยก็ประมาณสัก3
เดือน ใช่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 
อาทิตย์แล้วฮะ
อ๋อ
ผลตอบรับก็ดีฮะเพราะว่าประมาณ2
ครับ
ทุ่มเนี่ยคนจะแน่นร้านถึงก็ต้องต่อคิวเข้ามานั่ง
ครับ ครับอ๋อ
เราก็พยายามจะขยายร้านแต่พื้นที่เรามันค่อนข้างจำกัด
ครับ ครับ
เราเอาทำที่ได้เราเน้นคุณภาพ
ครับ
แต่ก่อนเนี่ยเราขายข้าวมันไก่ 20ตอนเช้าตั้งแต่6
ครับ
โมงเช้าถึง 4 โมงเช้าถึง 11 โมงเราก็หยุดละเราขายแค่นั้นเราถือว่าเราพอละ
ครับ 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 อ๋อ ครับ
หลังจากนั้น แม่ผมก็บอกว่าทำไม มีโอกาสทำร้านอย่างดีแล้วทำไมไม่ทำอย่างอื่นให้คนได้มีโอกาสได้กินก็เลยมาทำเป็นร้าน
อืม อ๋อ ครับ
ให้เริ่มตั้งแต่ให้มันถึงไปถึงกลางคืน
อืม
ผมก็เลยคิด ทำยังไงดีแต่ก่อนนี้ยังไม่ชื่อร้านคำว่า20นะเป็นร้านข้าวมันไก่บางฟินธรรมดา
อ่า ครับครับ ไม่ข้าวมันไก่อย่างเดียวธรรมดาครับครับแต่ว่าเป็นทีโร่ครับผู้บริโภคว่านี่คือราคาแค่20
ครั้งแต่ธรรมดา
บาท
ราคาแค่ 20 บาทครับจุดกำเนิดจากตรงนั้นมา
ครับครับ อ๋อจุดกำเนิดจากตรงนั้น
ครับผม
ครับผม
แต่ณปัจจุบันตอนนี้ก็คือเราก็ทำยังไง
เล็ด ครับ
จะเอามาเป็นช่วงเย็นเนี่ยจะเอาอาหารอะไรเพื่อจะมาเป็น20บาท
อืม อืม ครับ
ผมก็ไปคิดค้นว่า
อืม
ทำยังไงจะอาหารอะไรเป็นตัวดึงลูกค้าเข้ามาให้ได้ในราคา20บาท
ครับครับ ครับ
ผมก็ไปเสาะแสวงหาจนได้ผัดไทย20บาท
อ๋อ สุดเด็ดมาจากไหนกับผัดไทยนี่
ขอนแก่นครับผัดไทยแม่ต้นนะฮะผมกว่าจะไม่ได้จะไปขอสูตรขอแฟรนไชส์ก็มาขายเนี่ย
โอ้
ผมเขาคุยกับเขานานมากฮะ
น้องชายความวิเศษะอุตสาหะพยายามสมควรนะ
ใช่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 เขาก็ให้โอกาสผมก็คือ
ครับ ก็ถือว่าบังฟีนได้นำข้องร้อย
ครับ
จากขอนแก่น
ครับ
มาอยู่ในซอย 53นะผัดไทยขอนแก่น
ครับผม เป็น
ขึ้นชื่อว่าข้องร้อยจังหวัดประจำจังหวัดขอนแก่นเลยคือแม่ต้นขอนแก่นนะครับ
ใช่ครับผัดไทยแม่ต้นนะฮะ คนรู้จักใช่ไหมผัดไทยแม่ต้นจากหน้าเพจหน้า
อ๋อครับ
Facebook นี่ผัดไทยแม่ต้นถือว่าดังมากฮะ
ครับครับ ครับพี่น้องไปเสิร์ชหาข้อมูลในโลกโซเชียลได้เลยว่าผัดไทยแม่ต้น
ครับ
อร่อยขนาดไหนที่กลางเมืองขอนแก่นแต่ตอนนี้มาอยู่ในซอย 53นะครับ
ครับ ใช่ครับมาอยู่ที่นี่แล้วในราคา20
อยู่ซอยนะ
บาท
20 บาท
20 บาทครับผมห่อหนึ่ง20 บาท
ใช่ใช่
คือ คนก็เหมือนเดิมฮะคนมีโอกาสเนาะมีตังค์น้อยก็สามารถทานได้ครับผม
ครับ ก็ สามารถกินของร้อยได้
ได้ครับผม
มีน้อยก็ร้อยได้
ได้ใช่ครับใช่ใช่ครับใช่ครับ
ศาสนาไหนก็แล้วแต่สามารถที่จะมาลิ้มชิมรสอาหารได้ทั้งหมดเลยนะครับแต่โดยเฉพาะพิเศษสำหรับพี่น้องมุสลิมเนี่ยมากินได้โดยไม่ต้องกังวลใจ
<laughs> ครับ ใช่ครับ
ว่าแค่นี้คือครัวฮาลาล
ตัวฮาลาลเลยครับผม
ครับผม
เพราะว่ามุสลิมเนี่ยต้องเน้นเรื่องความเป็นฮาลาลนะครับ
ครับครับเพราะฉะนั้นมีห้องละหมาดได้ด้วย
มีที่ละหมาดให้
อ๋อมีที่ละหมาดได้ด้วยเพราะฉะนั้นพี่น้องซ้ำจังหวัดพี่น้องภาคใต้นะครับหรือพี่น้องอยู่ตัวไทยและถ้ามีโอกาสมาซอยอาซ่ามากินข้าวมีห้องละหมาดเรียบร้อย
ใช่ครับ
นะครับมีห้องละหมาดให้เรียบร้อย
คือพี่น้องที่เวลาอย่าง มารับลูกมารับปริญญาเนี่ยมาที่นี่ฮะมารับประทาน
อ่ามาได้เลย ครับ
อาหารและมีที่พักใกล้ๆกันสามารถพักรายวันได้อะไรได้เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยเวลาเด็กนักศึกษาเดี๋ยวสมัยนี้นะเขาเรียนออนไลน์ทางบ้านถึงเวลาสอบก็ขึ้นมาสอบ
อืม ครับ ก็จะมี ครับ ครับ ขึ้นมาซอบอย่างเดียว
แต่ก็แนะนำเลยเป็นร้านอาหารที่พึ่งได้ครับ
ครับ
ราคาไม่แพง
ตรงนี้จะอยู่ตรงกลาง
ใช่ครับผม
ระหว่าง
มหาลัยกับที่พักที่มีมัสยิดด้วยครับ
มัสยิด มีมหาลัยอยู่ฝั่งตรงข้าม
ใช่ครับผม
ตรงข้ามซอยอาซ้ำ
ครับ
นะครับพอข้ามมาก็เจอมัสยิด
ใช่ครับ
แล้วก็ประมาณสัก จากมัสยิดมานี้ประมาณสัก300 เมตร
ประมาณนั้นครับผม
300 เมตรพอเลยร้านไปประมาณสัก100 เมตรก็ถึงห้อง
อ่า
ห้องพักรายวัน
หกว่ารายวันเป็นลานดาเป็นที่พักในซอย53นี่จะสะดวกเรื่องของกินเรื่องที่พักจะสะดวกครับ
ครับ สุดครบไหม โดยเฉพาะพี่น้องมุสลิมนะครับครบหมดเลย
ครับผม
นะครับผมมาในซอย53แล้วไม่ผิดหวังกันอย่างแน่นอนนะครับ จุดเด่นของร้าน มากันนี้บอกกลับมาที่ร้านนิดนึงว่าจุดเด่นของร้านเนี่ยไม่ว่าจะแต่ผมเลยเห็นนะก
ครับ
็คือว่าเรื่องบรรยากาศร้านเรื่องอาหารแล้ว มีได้ลึกไปว่านี้มั้ยกับบางปีในยักษ์นำเสนอ
จุดเด่นของร้านนะฮะคือลูกค้าเข้ามาแล้วพอใจฮะเพราะว่าการบริการของเรา
ครับ
เรามีทีมมีพนักงานที่คอยต้อนรับ มีออเดอร์ไปเสิร์ฟมี มาก่อนแล้วต้องมีการน้ำร้อนไปให้ลูกค้าได้
เน้น เน้นเน้นบริการเป็นหลัก
เน้นบริการเราเน้นบริการและเรื่องคุณภาพของอาหารเรื่องรสชาติ
ครับ
ถึงจะเป็น20ก็จริงแต่เราต้องทำให้อร่อยครับ
ครับครับ
คือทำให้เขาไม่ใช่ผิดหวัง
ครับ
ไม่งั้นเราไปไม่ไปเฟ้นหาผัดไทยที่อร่อยมาประจำที่ร้านเราครับ
อ่า ครับ ครับ ร้าน20แต่กลับมาแล้วประทับใจไปเป็นล้าน
<laughs> ประมาณนั้นครับ
<laughs> ครับ เพราะฉะนั้นนี่คือ ร้าน20นะครับที่บังฟิน ทำด้วยหัวใจ
ครับ
นะครับเพื่อคือไม่ได้เอาตัวตั้งของราคาของรายได้เป็นตัวหลัก
ใช่ครับผมใช่
แต่เอาตัวตั้งของความพึงพอใจเอาตัวตั้งของความสุข
ครับ ครับ
ที่พี่น้องมากินและพี่น้องได้รับความสุขจากร้าน 20ซอยอาซ้ำ
ใช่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 ครับผม
รามคำแหงนะครับ ร้านนี้เกิดมาจากผลกระทบจากโควิดด้วยมั้งมะนี่คือนอกเรื่องนะคิด
ช่วงที่ผลกระทบจากโควิดช่วงนั้นปิดร้านเลยครับ
ครับผม
ถึงจะเป็นร้านข้าวมัน20นะเพราะว่าทางการเขาให้เรา safety เรื่องการตั้งโต๊ะอะไรเราก็เลย
อ๋อ
เราหยุดไว้ก่อนดีกว่าพอหลังจากโควิดเราก็มาเริ่มขาย
ครับครับ พอหลังจากโควิดแล้วเนี่ย กำเนิดความคิดเกิดร้าน20เนี่ย
ใช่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 
มันมาจากเหตุการณ์นี้ด้วยไหม
ใช่ใช่เลยครับใช่เลยครับ
ตรงประเด็นเลยนะ
เราผมเนี่ยคิดหนักเลยคำว่า 20เนี่ยกลัวสคบจะมาเล่นหาว่าหลอกลูกค้าเปล่า20
ครับ
บาทอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แต่ทีนี้เราก็ต้องมีความเป็น20ให้เขา
ต้องมี มันมีจริงอยู่แล้ว 20 ผัดไทยนี่20 จัดเด่น
มีจริงอยู่แล้วครับมีจริงอยู่แล้ว คิดอยู่หนักมากว่าไอ้คำ20ลูกค้าต้องมาต้องแบบว่า
ครับ
จะโกหกหรือเปล่าว่า20 บาทจะอยู่ได้อย่างไรอะไรเงี้ยนั่นน่ะ
ใช่ใช่
แล้วก็กลัวลูกค้าจะแบบร้าน20คงจะเป็นร้านแบบชัวห่วยร้านแบบอะไรประมาณนั้นเป็นร้านเหมือนขายของ20อะไรประมาณนั้น
อ๋อ ร้าน ครับ
แต่ไม่ผิดหวังอะเข้ามา 20แล้วไม่ผิดหวังออกไปฮะ
ครับ ครับครับ
ได้ผลลัพธ์ออกไปเกิน20
<laughs> ราคา20แต่ความประทับใจเป็นล้าน
<laughs> ประมาณนั้นครับผม
ถ้ามาที่53 20
ครับ53 20
<laughs> วันนี้ครับพี่น้องครับช่วงหน้าหลวงชวนหรอย หวังว่าพี่น้องคงจะได้ รับแรงกระตุ้นที่อยากจะมาสัมผัสกับร้าน20ในซอยอาซ้ำเทบริหารงานโดยหัวใจต้อนรับพี่น้องด้วยทีมงานที่มีแต่หัวใจล้วนๆไม่ได้คำนึงถึงเรื่องของผลกำไรขาดทุนเป็นตัวหลักแต่เอาความพึงพอใจของพี่น้องที่มาแล้วเอาความประทับใจของพี่น้องที่มาแล้วเป็นตัวตั้ง
ครับ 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 ครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ ผมน้าหลวงราเชนกิ่งทองต้องกราบขอบคุณนะครับคุณบังฟิน
ครับ
ที่เปิดโอกาสให้ผมได้มา พูดคุยเปิดหัวใจกันตรงนี้นะครับ
ครับ
อยากให้บังฟินในทิ้งท้ายเชิญพี่น้องสักนิดหนึ่งก่อนจากลากันครับ
ก็ ขอฝากพี่น้องที่ จะมา ในงานเทศกาลรับปริญญาหรือว่าพี่น้องที่อยู่ละแวกใกล้เคียงต้องการอาหารที่อร่อยก็สามารถเชิญมาที่ร้าน20นี้ได้นะครับเราพร้อมบริการด้วยความอร่อยด้วยความประทับใจกับลูกค้าทุกท่านครับ
ครับ ครับ ในเรื่องของก่อนจากลากันแต่ว่า คำถามถึงถ่ายสักนิดนึงนะครับว่าการวางแผนในการเทรนเด็กเพื่อต้อนรับพี่น้องการวางแผนในการขยับขยายเพื่อตอนนี้ตะเลรานแล้วเนี่ยตาเตผมมาสัมผัสแล้วก็จากการฟังจากการบอกเล่าของปีนนะครับว่า
ครับ
พี่น้องมาลังไล่กันมาให้บริการกันมาก
ครับ
ประทับใจกันก็มากแต่จะมี มีมาตรการในการรักษามาตรฐานและก็ ให้มัน มีการวางแผนให้มันดีขึ้นเพื่อรองรับการเติบโต
ครับ
นะครับในข้างหน้าที่มันพื้นบ้าง
คือผมเนี่ย ผมไม่ได้ทำด้วยตัวผมเอง
ครับ
ผมจ้างผู้จัดการระดับมืออาชีพมา
อ๋อครับ
ผู้จัดการร้านเนี่ยเขาจะมาดูแลแม้กระทั่งการ รับพนักงานการอบรมพนักงานยังไงผมจ้างผู้จัดการร้านมาดูแล
อ๋อ
ถ้าผมประสบการณ์ตรงนี้ผมไม่มี คนเราไม่แม่นทุกเรื่องหรอกมันก็ต้องมีคนที่เขาแม่นเอาเข้ามาบริหาร
ครับ เอามืออาชีพ
มืออาชีพเข้ามาบริหารนะฮะเพราะว่ามันต้องดูแลลูกน้องประมาณ17คนน่ะเขาก็ต้องบริหารจัดการให้เป็นว่าใครรับผิดชอบส่วนไหนส่วนไหนอะไรยังไงมันถึงออกมาได้คุณภาพลำพังผมทำเองผมก็
ครับ ครับ
คงไม่สามารถการันตีว่าผมจะทำได้ขนาดนี้ต้องอาศัยประสบการณ์จากคนที่มีความสามารถนะครับ
ครับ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 ผมพี่น้องครับนี่คือ
ครับ
หัวใจรักของร้านนะครับ คนที่จะคอยขับเคลื่อนร้าน20 53ถ้าพี่น้อง ดูอยู่ทางช่องทีวีหรือว่าดูอยู่ทางสื่อโซเชียลต้องการที่จะปักหมุด
ครับ
แชร์ไปที่เพจไหนครับ
เพจ20เลยครับขึ้นเพจว่า20เลยฮะไม่มีปักหมุดมาถึงนี้
20 เลยจะขึ้นโลโก้ตัวนี้ใช่ครับ
ใช่ครับผมโลโก้ตัวนี้เลย
ก็ฝากพี่น้องนะครับช่วยแชร์ช่วยบอกต่อๆกันไปด้วยนะครับว่าของร้อย ราคาถูกมีอยู่จริงที่รามคำแหง53ร้าน20 ครับผมวันนี้ขอบคุณบางปีนะครับที่มาร่วมรายการขอบคุณครับ
ครับ ครับผม ครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับผมน้าหลวงราเชนทร์ กิ่งทองนะครับเมื่อที่บังฟินในบอกไว้แรกใจแล้วนะครับว่าทีนี้เรามี ชายผู้จัดการ มืออาชีพในการดูแลต้อนรับพี่น้องในการให้บริการร้าน20ซอย53เพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับผมอยู่กับผู้จัดการร้าน20แต่53นะครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมเจอได้ครับตัว
ชื่ออุสมานครับอุสมาน
บางอุสมาน
ครับ
เป็นคนจังหวัดนะครับเป็นคนจังหวัด
เดิมเป็นคนปัตตานีครับ
อ๋อเป็นอยู่ปัตตานีนะ
ครับใช่ปัตตานีครับ
อ๋ออำเภออะไรครับผม
อยู่ยะรังครับยะรังครับ
อยู่ยะรังปัตตานีนะครับ
ครับ
ก่อนหน้านี้ทำงานทางด้าน
อยู่
ดูแลเกี่ยวกับการให้บริการด้านอาหารมาก่อน
ก่อนหน้านี้เนี่ยเมื่อ5 ปีที่แล้วอยู่ร้านอาหารเหมือนกันครับ
อ๋อ
และก่อนหน้านั้นก็ทำงานเรื่องเกี่ยวกับเยาวชนในการจัดการองค์กรเยาวชนเรื่องการจัดการคนอะไรประมาณนี้ครับ
อ๋อ การพบปะผู้คนการอยู่กับคนมาก่อนการให้บริการงานบริการ
ใช่คนใช่ใช่ครับ ครับ งานบริการสักส่วนใหญ่ครับงานบริการสักส่วนใหญ่ไปพบลูกค้าอะไรประมาณนี้ครับ
ครับครับครับ ก็ใช้ประสบการณ์จากตรงนั้นมาใช้กับร้าน20ในซอย53นี้ยังไงบ้างครับ
ประสบการณ์ตรงนั้นนะครับ คือลูกค้าเปรียบเสมือนเราเลย
อ๋อ
เราไปกินที่อื่นเราก็อยากได้บริการที่ดี
จะใส่ใจ
ใส่ใจ คือ
เอาใจคือใจเขาก็ใส่ใจเราและเราก็ให้บริการ
ใจเราใช่บริการใช่ครับอะไรที่ผิดพลาดเราก็ต้องขอโทษต่อหน้าลูกค้าคืออะไรที่ผิดพลาดต้องยอมรับ
อ่า ครับครับอ๋อ ครับ
ส่วนนี้เหมือนลูกค้าบางคน คือต่อให้อาหารไม่อร่อยตรงไหนยังไงถ้าบริการดีก็จะได้รับคะแนนไปส่วนหนึ่ง
ครับครับ อ๋อ ครับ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  ในส่วนของอาหาร ทั้งหมดมี กี่เมนูหลักๆครับพี่
เมนูทั้งน้ำทั้งกับข้าวยำน่าจะเกือบ40-60 กว่าเมนูครับ
โอ้ 60กว่าเมนูนะ
ใช่ครับ
ครับผม ล้วนแล้วแต่เป็นเมนูฮาลาลทั้งหมดเลย
ฮาลาลทั้งหมดเลยครับฮาลาลรับรองใช่ครับรับประกันได้นะครับ
ประกันได้เลยประกันได้ ครับผม ครับ
ฮาลาลทั้งหมดนะครับ 100% นะครับ
ครับครับเพราะฉะนั้นพี่น้องครับนี่คือ บรรยากาศของร้าน20แล้วก็ ผู้จัดการร้านนะครับและก็จะให้พี่น้องได้พบกับบังฟีนไปแล้วผู้บริหารทีนี้ผู้จัดการบังอุสมาน
ครับอุสมานครับ
นะครับอุสมานจากปัตตานีนะครับไม่ต้องห่วงว่าชาชักมาจากเล่งสามจังหวัดเพราะผู้จัดการก็อยู่ปัตตานี
ใช่ครับ
<laughs> เพราะฉะนั้นถ้าพี่น้องต้องการที่จะกินข้องร้อยน่ะล่วงชนร้อยมาได้เลยนะครับเทซอย53นะครับร้าน20 53นะครับ
53ครับ 20ครับ
ให้ผู้จัดการได้เชิญชวนแล่งได้พูดอะไรกับพี่น้อง ท่านผู้ชมหน่อยนะครับ
ได้ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นะครับฝากร้าน20นะครับเอาไว้ใน อ้อมอกอ้อมใจของพี่น้องคนกรุงเทพเองคน3จังหวัดเองแล้วก็คนไทยทุกคนนะครับต่อให้แม้ว่าจะเป็นไทยพุทธไทยมุสลิมนะครับเราพี่น้องกันนะครับโซนนี้ซอย53นะครับอยู่เซเว่นที่2นะครับซ้ายมือเป็นร้าน20นะครับมีทั้งอาหารตามสั่งนะครับมีชาโรตีชาชักนะครับแล้วก็ไอศครีมต่อไปอนาคตนะครับเราก็จะเพิ่มเป็นเมี่ยงปลาเผาพวก้ยำพวกนี้ครับ
โอ โดยเฉพาะสำคัญที่สุดผัดไทย20 บาท
ผัดไทย 20นะครับ
ได้กล่าวว่าสูตรเด็ดมาจากขอนแก่น
ใช่ครับได้สุดเด็ดนะครับคือที่นี่นะครับเราใช้ตลาดล่าง
อ่า
กึ่งกลางครับสำหรับลูกค้าที่
ครับ อ่า
เป็นคนทำงานเยาวชนวัยรุ่นวัยนักศึกษาอะไรประมาณนี้ครับเผื่อว่าจะตอบโจทย์ได้ครับ
ครับ ครับ ก็เมื่อกี้ผมให้ เขาเรียกว่า บอกว่ามา20
ครับ
แต่กลับไปประทับใจเป็นล้าน
เป็นร้านนะครับใช่ครับใช่ครับคือเราพยายามจะทำยก ร้านมุสลิมครับที่เป็นฮาลาล
ครับ อ่า
เป็นร้านชาเนี่ยอยากจะให้เป็นมาตรฐานอีกมาตรฐานหนึ่งไปเลยครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวนี้ร้าน
ครับ
แนวเขาเรียกอะไรนะสตรีทฟู้ดใช่ไหม
สตรีทฟู้ดครับสตรีทฟู้ด
นี่มันอยู่ในประเภทนั้นไหม
กึ่งสตรีทฟู้ดนะครับ
กึ่งๆนะครับครับผม
ถ้าที่ร้านเนี่ยถ้ามองทั่วไปเนี่ยไม่ใช่เชิงร้านน้ำชาอย่างเดียว
นะครับครับ
อาจจะมีพวกอาหารตามสั่งอะไรพวกนี้
มีตามสั่งมีผัดไทย
สั่งไทยมี
มีอาหารตาม
โรตีจากชักครับข้าวก็มีครับตามสั่งใช่ใช่ครับ
มีข้าวก็มีข้าวเหนืออบมีทุกอย่างครับผม เพราะฉะนั้นเรียนเชิญนะครับโดยเฉพาะพี่น้อง มุสลิมนะครับไม่ว่าจะอยู่ในพื้นที่ภาคในของประเทศไทย
ครับ
พี่น้องที่อยู่ในเป็นไทยพุทธไทยมุสลิมไทย นับถือ มีความเชื่อได้กันแล้วแต่มาได้เลยที่ร้าน20นะครับพี่น้องครับโดยเฉพาะพี่น้องมุสลิม ที่นี่เป็นครัวฮาลาล100%
ครับครัวฮาลาล100%ครับ
นะครับมีสามข้าวมีห้องละหมาดให้ด้วย
มีห้องละหมาดด้วยนะครับ
ครับผม
มีทั้งห้องละหมาดนะครับ มีที่จอดรถนะครับหน้าร้านแล้วก็ข้างซ้ายนะครับ
อ๋อ อ๋อได้ ใช่แต่นี่สำคัญเพราะว่าคนพอนึกถึงซอยอาซามเนี่ยนึกถึงว่าจอดรถยากแต่มาที่นี่มีที่จอดรถ
สำหรับ ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ มีครับมีครับสำหรับลูกค้าที่เอารถยนต์มานะครับสามารถบอกฝ่ายเคาน์เตอร์เรา
ครับ อ่า เข้าไปจอดได้เลยข้างร้าน
จอดรถได้ เลยครับ
นะครับผมเพราะว่า สถานที่ของร้านเนี่ยเป็นสถานที่รับจอดรถด้วย <laughs> ครับขอบคุณมากนะครับวันนี้สำหรับผู้จัดการที่เปิดโอกาสให้ได้ผมได้สอบถามเรื่องการให้บริการและการพูดคุยนะครับผม
ใช่ค่ะ ครับ ได้ได้ยินดีเลย
ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ